สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีชาว Royal Enfield นะครับ ผมทัศน์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ชลบุรีนะครับ อยู่ทะเลนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำเมื่อวันที่ 28 นะครับ 28 ธันวา 63 นะครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งานของเจ้า Royal Enfield รุ่น Interceptor นะครับ ของผมตอนนี้อยู่ mileage อยู่ที่ 7,000 นะครับ วันนี้มาทะเลเพื่อที่จะมาถ่ายรูปสวยๆนะครับ แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ กับเจ้า Royal Enfield นะครับ เดี๋ยวไปดูรถนะครับว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไงนะครับ